I love discovering happiness is not in the destination. It's the journey that gives me good energy. It's so good and the happiest. This is my world, my life, oh yeah.
สวัสดีดอยช้าง Good morning.
เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกัน
สวัสดีตอนเช้าทุกคน ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ สิบสอง สิบสาม องศานะครับ ที่ดอยช้าง แต่ลูกก็ สั่นไปหมดเลยนะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบ อยู่บนดอยตอนนั้น มือเย็นไปหมดแล้ว สั่นไปหมดขนาดนั่งเข้าห้องน้ำนะเมื่อกี้เนี่ย แล้วจากน้ำในชักโครกใช่ปะแล้วก็ฉี่ มันปวดจุก บอกไม่ถูก มันเป็นอากาศอะไรก็ไม่รู้ที่แบบมันตื้อไปหมด น้ำตาก็ไหล เดี๋ยววันนี้เรามากินข้าวเช้ากันก่อน เดี๋ยวจะไปลุยกันต่อที่ไหนนั้นเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะครับ อืม ผักออร์แกนิกจากสวนนี่ อันนี้คือ taste กาแฟของที่นี่นะครับ ยูการ์เด้น อันนี้เป็นอเมริกาโน่เดี๋ยวดูนะเม็ด เออมันก็เปรี้ยวฝาดอยู่เด้ แต่เขาค่อนๆไปทางคั่วเข้มนิดนึง ได้ได้ไม่ถึงกับ เหม็นกลิ่นไหม้สะดุ้งเหมือนบางแบรนด์ที่อยู่ในปั๊มอะ ไปกันจ้าทุกคนเดี๋ยวเราจะ check out จากเอ่อที่นี่ละยูการ์เด้นแล้วนะครับ เดี๋ยวลุงจะต้องเดินทางต่อไปที่อ่าสวน อีกสวนหนึ่งนะครับสวนกาแฟอีกสวนหนึ่งที่ดิวไว้ เดี๋ยวไปดูนะครับ ลุงแค่อยากได้ความเป็นแค่แค่ ทุกคนข้างหลังลุงนี่คือต้น เมเบิล นี่ ยังไม่แดงเลยอะอยากให้มันแดงเนาะมันยังไม่แดงเลย มันยังเป็นสีเขียวอยู่อะ This is maple เห็นยัง ต้นเมเปิลนะครับ ลูกหม่อนต้นหม่อนนะครับเมเปิลแล้วก็หม่อน ชืดชืดชืดนี่ไปละเดี๋ยวไปเก็บของที่ห้องแล้วก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับ นี่พี่ๆเขาไปกันต่อแล้วเดี๋ยวเขาจะไปแม่สลองกันต่อนะครับกลุ่มนี้ มิตรภาพระหว่างการเดินทางนะครับ มาคนเดียว เราก็มีเพื่อน <laughs> ตอนนี้ลุงอยู่ที่ชรห้าศูนย์สี่เจ็ดทางหลวงชนบทนี่นะครับอันนี้คือทางหลวงชนบทแต่เดี๋ยวเราก็น่าจะเป็นทรเส้นนี้แล้วเดี๋ยวเราไปออกตรงบ้านใหม่หมอกจามท่ามาแกงเข้าเขตเชียงใหม่กันนะครับเดี๋ยวก็ไปดูกันต่อว่าจะเป็นอย่างไรตอนนี้ลุงอยู่ทางหลวงชนบทชรห้าศูนย์สี่เจ็ดเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปแม่อายกันนะครับทางเส้นใหม่เดี๋ยวรอดูรีวิวกันได้เลยนะครับนี่คือสวัสดีนะครับตอนนี้อยู่ที่ดอยช้างนะฮะ Academy of Coffee นี่คนดูนะครับตอนนี้เดี๋ยวลุงก็จะไปดูพวกโครงการพวกอะไรอย่างเงี้ยด้านในนะครับก็จะมีมาลงเมล็ดนู่นนี่นั่นนะครับบรรยากาศร่มรื่นร่มรื่นมากดอยช้างครับเขาก็จะมีมุมลับเนี่ยครับเขาก็จะบอกว่าดอยช้างเนี่ยมีชีวประวัติยังไงนะครับนี่ให้ดูทีละอย่างนะครับสองห้าสองหกสองห้าสี่หกสองห้าสี่เจ็ดนะฮะสองห้าสี่เก้าสองห้าห้าหกนะครับนี่ศูนย์การศึกษานะครับกาแฟอินทรีย์นะครับก็คือที่นี่เองนะครับและจุดนี้คือคาเฟ่เขานะครับเดี๋ยวเราไปลองคาเฟ่เดี๋ยวลุงจะซื้อเม็ดกลับบ้านไปนะครับนี่ดอยช้างคาเฟ่มาถึงที่กันเลยทีเดียวอ่ะไปกันต่อนี่ไง product เพียบเลยนี่ทุกคนใครมาดอยช้างนะคะอย่าลืมมาแวะ product ตรงนี้นะครับเพียบเคาน์เตอร์สั่งกาแฟออเดอร์น้องต้อนรับเดี๋ยวลุงขอตัวไปซื้อกาแฟกันนะ เฮ้ทุกคนลงได้แล้ว ไปกันต่อเลยดอยช้าง กาแฟบดเรียบร้อยนะครับสำหรับ moka pot แล้วก็ drip นะ เดี๋ยวเราไป test กันเลยที่บ้าน See you หลังจากที่เราออกจากดอยช้างคาเฟ่นะครับ ที่นี่เป็นที่ศูนย์การเรียนรู้ของเมล็ดกาแฟของดอยช้างนะครับ ทุกคนดูถนนเส้นนี้นะครับ การเดินทางจากชรห้าศูนย์สี่เจ็ดสู่ชรสามศูนย์สามเจ็ดนะครับ เป็นเส้นทางที่จะพาเราไปแม่อายนั่นเองนะฮะ ซึ่ง สามศูนย์สามเจ็ด เนี่ย มันจะไปครอสกับ หนึ่งศูนย์แปดเก้า นะครับ ที่ไป ถนนเส้นแม่จัน ฝางแม่จันนะครับ จะไปทางนั้นนะครับ แล้วเส้นนี้ก็จะมีแต่ธรรมชาตินะครับ ค่อนทางไม่ได้กว้างมากนะครับ แต่ถ้าเป็นรถใหญ่ลุงก็ค่อนข้างว่าเออต้องระวังเพิ่มความระวังมากขึ้นนะครับ แต่สำหรับรถเล็กนะครับ ขับไปชิวไปดูถนนไปดูข้างทางไปนะครับ ก็ ก็มีสมาธินะครับ ในการขับขี่รถนะฮะอย่าประมาทนะฮะเพราะว่าทุกโค้งเนี่ยมันทำให้เรา จิตใจเราอะมันสงบ มันบอกเราว่าไม่ไม่ต้องรีบยังไงก็ถึง เยี่ยมชมฉันไปก่อน ดูฉันไปก่อน เหมือนตอนเนี้ย
Oh my God.
แวะได้ไหมทุกคนลุงขอแวะกันนะ อ่าลุงแวะเสร็จปุ๊บอ่ะทุกคนดู ดูวิว คนดูวิว เนี่ยแล้วก็มีรถลงมาเห็นป่ะ เนี่ยแล้วก็กด เกิดเหตุไม่คาดคิดนะฮะทุกคนคือเราลุงจะจอดรถแล้วว่าให้ทุกคนดูวิว แล้วทีนี้พอขาตั้งลงเสร็จปุ๊บรถมัน จมที่ดินแล้วก็ เทลงไปข้างๆนะฮะนี่ เราซ่อมกันแล้วด้วยพี่ พี่อะไรนะครับ
อ่าวสันต์ครับ
พี่วสันต์นะครับขอบคุณพี่วสันต์มากนะครับ ที่ช่วยดูแลเรากลางทางนะฮะ นี่เดี๋ยวลุงจะไปแม่อายต่อเดี๋ยวไปกันต่อเลย นี่วิวอยู่นี่ เห็นยังนี่ ชื่นใจอ่ะ คนไทยมีคนดีอยู่เยอะนะ บอกเลย เมืองไทยน่ารักครับ บ๊ายบาย ขอบคุณพี่วสันต์ด้วยนะครับ ที่มาช่วย มิตรภาพอยู่ข้างทางเสมอนะฮะ ตรงนี้เป็นจุดที่ถนนมันชันด้วยนะครับ แล้วก็สองข้างทางก็มีความชื้นค่อนข้างสูงนะครับ ก็ลุงจอดรถริมถนนเกินไปนะครับ ก็อย่างที่เห็นอ่ะเราไปลุยกันต่อเลยนะครับ กับถนนเส้นนี้นะครับ ยังเพิ่งลงมาจากดอยช้างได้แป๊บหนึ่งนะฮะ ทางก็ยังคงไว้ความชันแล้วก็โค้งไว้เสมอนะครับ สังเกตดูว่าป้ายข้างข้างถนนนะฮะ จะเขียนตลอดเลยว่า สามสิบ ยี่สิบ ความเร็วประมาณนี้นะ โอ้ลุงมาเจอมุมเนี้ยคืออยากถอดเสื้อแล้วลงไปเล่นน้ำมากเลยทุกคน น้ำมันใสอะ สองข้างทางอะ โอ้ ฟินว่ะ
ถนนเส้นไหน เริ่มต้นบนดอยชอรอห้าศูนย์สี่เจ็ด มีหมอกบางๆลมเย็นผ่านหน้ารถ เสียงล้อ สัมผัสถนน ขับช้าลง ไม่ใช่เพราะทางคดเคี้ยว แต่เพราะใจเริ่มนิ่ง เมื่อภูเขาค่อยๆเปิดทางเราเข้าสู่ช่อรอสามศูนย์สามเจ็ด ถนนที่พาเราลงจากดอยสู่พื้นที่ราบ บ้านหลังเล็กไร่เขียว วิถีชีวิตที่ไม่เร่งรีบ ทุกกิโลเมตร ไม่ได้พาเราแค่ไปข้างหน้า แต่พาเรากลับมาอยู่กับตัวเอง ปลายทางของวันนี้คือ แม่อาย แต่สิ่งที่เราได้คือ ความสงบ ระหว่างทางนั่นเอง
Across the river, through the wind, we feel the freedom from within. Every moment on this road lives the way we used to hold.
ไปเที่ยวแม่อายกับพี่เปล่า
ทุกวินาทีมีความหมายเมื่อเราเดินไปด้วยกัน We climb, we shine beyond the clouds. Our spirits singing loud and proud. โลกนี้ช่างงดงามเหลือเกิน เป็นการเดินทางที่หัวใจไม่ลืม We're alive. We're alive. หัวใจนำทาง
คือดอกบัวตองนะคะทุกคน ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย
We follow dreams, we're finally free.
ถึงบ้านแล้ว
ออกไปให้ใจได้บินไปไกลออกไปออกไปให้ใจได้ไกลกู ออกไป ให้ใจได้บินไปไกลออกไปออกไป ออกไป ให้ใจได้บินไปไกล
เออสวัสดีทุกคนตอนนี้ลุงแวะกลางทางก่อนแป๊บนึงพักพัก พักก่อนตอนนี้ตาเปียกตาแฉะไปหมดร้านพี่เขาชื่อว่า นี่ เหล้าตองคาราโอเกะปิ้งย่างปลาเผาส้มตำข้าวหมูย่างเหล้าตองห้องคาราโอเกะก็มีเหรอ มีห้องคาราโอเกะร้องตรงไหนอะ
ไม่มีห้องคาราโอเกะค่ะ
<laughs> อ๋ออ๋อนี่ไงนี่ไงเมนูส้มตำเขาจะมีปูปลาร้านี่นี่ดูราคาก่อน นี่มากันได้แนะนำเลยนี่พี่เขาเป็นคนทำอยู่นี่เซฮายหน่อยไหมคะ แนะนำตัวหน่อยสวัสดีครับ
อันนี้อันนี้คนอันนี้นะ แม่ค้าอีกคนนึงไปซื้อของยังไม่มา
เออ ผู้ช่วยอันนี้ผู้ช่วยเออนี่ผู้ช่วย มีส้มตำมีก๋วยเตี๋ยวแต่เดี๋ยวลุงกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ เฮ้ย ทุกคนเดี๋ยวลุงจะให้ดูนะ ภูเขาบ้านตัวเองอะ คือลุงอยู่บ้านอะลุงมองมาทางฝั่งเนี้ยก็จะเห็นแค่ภูเขาไม่เห็นร้าน แต่ พร้อมยังหนึ่งสองสาม This is แม่อายท่าตอน สวัสดีครับทุกคนนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวที่ลุงแวะนะนี่พี่เขาเป็นคนทำนี่ แล้วก็มีวิวที่บ้านลุงอยู่ข้างหลัง เฮ้ยมันดีไปหมดเลยอะดูดิ ขอกินก่อนนะ อาขาพูดยาก ให้ร้านให้แม่กาแฟสอนอะ พูดไม่ได้เลยแค่แค่พูดคำว่ามานี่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 ก่อนเนี่ย มานี่กำเนี่ย แล้วบอกเดี๋ยวไปทำพูดเป็นภาษาขาให้ฟังหน่อย โอ้โหอย่างยาวอ่ะ
ใช่ยาวไม่อันนี้ก็แปลค่ะที่ก็แปลค่ะ คือสะพ้ายไปแล้ว
มา มานี่กำเอาแม่สอนลุงหน่อยแม่ก็ต่อต่อต่อใช่ต่อจ้าลุงก็บอกโอ๊ยยาว <laughs> จำไม่ได้
ฉันก็เป็นคนแม่กลาง
อืม กินน่ะว่าอะไรอาขากิน กินข้าวไหม
ตัวใหญ่แบบนั้นแหละ
โอ้โห
ตัวใหญ่แบบนั้นแหละ
มันไม่มีทับศัพท์เลยเนาะ ไม่มีกลิ่นความเป็น
อย่า
อ๋ออย่าอย่า
อย่า
อย่า
ยาวอยู่ คนแถวนี้มีอาขาอยู่ชุดนึงตรงเนี้ย แล้วก็คนยาวแถวเนี้ยเขาพูดภาษาขาไม่เป็นแต่เขาพูดภาษามูเซอร์เป็น
อ่า โอ้
ทั้งที่มูเซอร์ไม่มีอยู่ที่นี่
มูเซอร์ยิ่งยาก มูเซอร์ที่ไม่รู้เรื่องเลยที่บ้านก็มีอยู่บนอยู่บนอยู่บนหมู่บ้านก็มี
แต่แถวเนี้ยมีอาขาแต่เขาพูดภาษาขาไม่เป็นแต่อาขาแถวเนี้ยเขาพูดภาษายาวเป็นหมด
อืม
แต่
มีหลายชนเนาะ
คนยาวแถวนี้เขาพูดภาษาอาขาไม่เป็นแต่พูดภาษามูเซอร์เป็นอยู่
แถวบ้านลุงอาจจะมีมูเซอร์ เพื่อนลุงก็จะไทยใหญ่ไทยใหญ่ไทยใหญ่พูดเหมือนอีสานฟังรู้เรื่องเฮ็ดเนี่ยเฮ็ดแปลว่าทำอย่างเงี้ย อืม ไทยใหญ่เขารู้เรื่อง
มันก็ออกแบบไทยๆหน่อย
อ่าไทยใหญ่มันก็สำเนียงอีสานอะลาวเหนือ
อืม
ลาวเหนือไปทางนั้น
ภาษา
แต่มีอาข่ากับยาวมงมูเซอร์เนี่ยที่ลุงฟังไม่ได้เลยไม่รู้เรื่องเลยอะ คือตัวหนังสือเหมือนแบบว่าอักขระเปลี่ยนไปเลยไง เชียงรายสามศูนย์สามเจ็ด โค้งเหรอโค้งเหรอ โค้ง คือลูกเห็นถนนสวนกันอย่างเงี้ยลูกเป็นคนชอบ ชอบที่จะขับติดเลนมากกว่านะครับ แต่ก็นั่นแหละก็เสี่ยงอะไรเนี่ยใบไม้ใบหญ้า <laughs> ขับแต่ละที ชีวิต หูอื้อแล้วหูอื้อแล้ว หูอื้อแล้วหนึ่ง อื้ออื้ออื้อ อ่าทุกคนเห็นป้ายยัง แท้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 เดินเดินเดิน เดี๋ยวช่วงที่มันสิ้นสุด สิ้นสุดของเขตเชียงรายอ่ะมันจะมีป้ายเชียงรายเชียงใหม่อยู่นะครับตรงนั้นน่ะถ้าลุงจำไม่ผิดอ่ะตอนที่ช่วยน้ำท่วมอ่ะน้องส่ง น้องส่งอะไรนะเขาเรียกว่า น้องส่งป้ายมาให้ดูอ่ะก็คือ มันเป็นเหมือนแบบ น้ำท่วมตรงนั้นอ่ะตรงป้ายเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าป้ายมันสูงแค่ไหน นะตอนที่เจ้าหน้าที่ตอนที่เราระดมช่วยกันตอนนั้นนะครับของของฝั่งเชียงใหม่อะฮะถ้าตอนอ่ะ น้องกกอ่ะ นะ เนี่ยฝั่งเนี้ยจะเสียหายเยอะนะครับ ฝั่งนี้รักเสียหายเยอะวิ เอ ดี บี เอ ดี บี แดงมาแล้วนึง นี้นะครับ ถึงบ้านสักทีเนาะ สวัสดีทุกคนลุงพามาดูน้ำกกนะครับ ก็คือณปัจจุบันน่ะของของในหมู่บ้านน่ะเขาก็ยังออกมายังเป็นยังน้ำใสอยู่ แต่ในตัวของน้ำกกเองอ่ะมันจะเป็นสีแดงเงี้ยตั้งแต่ปีที่แล้วละ ไม่เคยเป็นสีใสสีเขียวอีกเลยหลังจากเกิดอุทกภัยใหญ่ครั้งนั้นนะที่เราช่วยกันนะครับ แล้วเมื่อกี้ลุงถามพี่เขาพี่เขานั่งอยู่ตรงนั้นนะครับลุงบอกว่าตอนที่น้ำมันท่วมตอนนั้นน่ะ ถึงไหน พี่เขาชี้ไปที่ เสาไฟฟ้า แล้วอยู่กันยังไงอ่ะตรงเนี้ยเวิร์กเนี้ย เออลองคิดดูดิ ลองคิดดูว่าเขาอยู่กันยังไงเนี่ยตรงที่ลุงลุงยืนอยู่ก็คือท่วมหัวไปเลย แล้วมันไม่ใช่น้ำอย่างเดียวมันเป็นโคลนลุงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแม่สายเชียงรายลงจากตรงเนี้ยไปเนี่ยมันไปกองอยู่ที่แม่สายกับเชียงรายตรงสายลมจอยอะนะครับมันจะไปรวมกันอยู่ตรงนั้นหมด เนี่ยมีสถานีวัดน้ำอยู่นะครับ ตรงนี้ นะเนี่ยตรงนี้แหละคือจุดที่ลุงอยากมาเห็นว่าตอนนั้นที่เราช่วยกันช่วยเหลือกันอ่ะมัน มันมาถึงโซนนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวมันจะมีอีกทางนู้นอีกนะครับ เนี่ยคือน้ำกกดูซะ เหมือนแม่น้ำโขงไปแล้วจากเมื่อก่อนเป็น เป็นร่องเล็กๆไม่ได้กว้างขนาดนี้นะครับ สวัสดีถนนหนึ่งศูนย์แปดเก้านะครับถนนฝางแม่จันนะครับ หลังจากที่เราเลี้ยวซ้ายออกท่ามะแกงมานะครับถ้าทุกคนมาซ้ายเนี่ยมันจะมาเส้นไปฝางนะครับถ้าขวามันจะไปแม่จันนะครับ ตอนนี้ลุงก็เข้ามาที่ถนนหนึ่งศูนย์แปดเก้าเรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือถนนบ้านลุงนะครับถ้าเรามาจากกรุงเทพนั่งรถบัสเนี่ยรถบัสก็จะวิ่งเส้นนี้นะครับ หนึ่งศูนย์แปดเก้านะครับ จากหมอชิดนะครับมาลงได้เลยนะครับถ้าตอน ถึงแล้ว สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้รุ่งมาอยู่บ้านแล้วเรียบร้อย ชะม้อย ไม่ต้องดูผ่านกล้องแล้ว กล้องในบ้าน ไม่ดูแล้ว กูมาดูเองเลย โอเคไหมบ๊ายบาย